สวัสดีครับพบกับเช้าครับ เช้าเช้าอย่างนี้เฮ็ดแนวกินครับผมเมื่อนี้ก็มีซี่โครงหมูอบครับ อันนี้เราก็หมักหมักเรียบร้อยแล้วครับหมู หมักให้ได้ที่ครับมาสูตรเด็ดของเฮา ลองเบิ่งครับ อ่าอบซี่โครงหมูทาปลาร้าครับทาปลาแดกครับ อ่าอันนี้ต้องใส่ปลาแดกมีคุณภาพครับปลาแดกแซ่บสออีสานครับ ของเพิ่นนี่ ของเพิ่นนี่ของแท้ครับแซ่บ ครับนี่ เอา ลองเบิ่งครับมา เอา แม่บ้านจะเป็นคนเฮ็ดครับ แล้วก็หมูมาแล้วก็ ทา ครับ ทาครับ ทา ให้ทั่วครับ ทาบางๆอะไรครับ บ่ต้องย่านเข้มครับ ปลาร้ามันเข้าไปในเนื้อมันสิให้ หอมของผมมีเตาอบด้วยครับขี้คร้านดังไฟย่างครับผู้ใดมี ถ่านก็แห้งดีครับมันจะเพิ่มความหอมครับ อบกับหอมคือกันครับเพิ่มความหอม นี่ สูตรเด็ดครับ ปึ๊บ ซี่โครงหมูอ่อนครับเอามาซื้อมาครับ อันนี้ขออนุญาตกินของแพงนะครับอันนี้ <laughs> นั่น ทา เข้าไปเอา ครับทาครับนี่ กินสองคนครับนี่ สองคนก็ต้อง อบ ที่หลายๆจักหน่อย เรียบร้อยครับ เรามาดูกันนะครับเดี๋ยว ใส่เวลาอบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับอุณหภูมิไฟประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา ของเตาอบนะครับ นี่ครับเตาอบเบิ่งอุณหภูมิประมาณ นี่ครับปรับมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาครับประมาณ สามสิบนาทีครับอ้าวเสียบปลั๊กเลย อ่าโอเคเดี๋ยวเสียบปลั๊ก ทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงนะครับ ครับเวลาผ่านไปสิบนาที เรามาดูกันครับ เริ่มมีกลิ่นหอมครับ มีน้ำออกมา เราก็จะมาอบต่อ นะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ ครับสามสิบนาทีผ่านไป ครับเบิ่ง กำลังได้ทีครับเบิ่งเอาเด้อครับคันมันบ่แหมค่ะก็อบต่อครับ ผมยังไม่แห้มเท่าไหร่ผมจะเพิ่มไปอีกเป็นยี่สิบนาที ครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ครับเวลา ผ่านไปแล้วครับใกล้สิพอแล้วเด้อใกล้สิครบยี่สิบนาทีเอามาเปิดดูกันพร้อมกันเลยครับโอ้ย เหลืองงามหอมกรุ่นมากเลยครับ ได้ที่แล้วครับนี่ จังจังได้ดีละปันนี้เฮาก็สิเอาออกก็บัด เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ย จัดใส่จานให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เราค่อยมาซิมกันนะครับคีบออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาซิมครับโอ้ยใส่จาน หอมกรุ่นครับเดี๋ยวผมจะคีบออกมาใส่จานนะครับ เรียบร้อยครับจานลงจานครับมันต้องกินกับบักพริกดิบครับเห็ดแจ่ว เปรี้ยวสมๆจักหน่อยนะครับกินกับเบื้องครับ หอมครับโอ้ อยากถ่ายทอดกลิ่นไปทางโทรศัพท์เหลือเกินครับแต่มันเห็ดบ่ได้ครับ มาครับแซ่บสออีสานครับ อย่าลืมครับปลาร้าแซ่บของเราครับทำให้เมนูนี้อร่อยนะครับ มาพี่น้องกินนำกันครับ นี่เมนูเด็ดของเรา ครับ มาครับ <coughs> เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะทำการซิมนะครับ มือกล่องมาอยู่ครับมือนี้ กินมื้อเดียวนี่แหละครับ เบิ้งครับอืมกล่องอยู่ใสกล่องอยู่ใส เบิ้ง ตาแซ่บก็ยัง เห็นบ่ครับ มามาพี่น้อง ซิมให้เบิ้งแซ่บแซ่บ อืม มันจะมีความ นัว หอม นุ่ม มันจะหอม บอกว่าถือ กระดูกอ่อนพร้อมซี่โครงหมูอ่อนอ่ะ อืม ต้องเอาไปลองครับสุดยอด อืม ข้าวเหนียวใส่นอกมาเนี่ย ขึ้นหอนเนาะข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ พอจีซี่มากินเบิร์ดซะถอดแซ่บผม ทำง่ายๆครับ by แซ่บจอยอีสานครับเชฟสอครับ มากินข้าวนำกันครับผมแซ่บๆนำกันครับ